ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอท คอม ห้ามผู้ใดดัดแปลงก่อนได้รับอนุญาต ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หนึ่ง ระเบียบนี้ใช้บังคับเมื่อ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สอง ระเบียบข้อบังคับมติครม.และคำสั่งอื่นในที่ขัดแย้งระเบียบนี้ ให้ใช้ระเบียบนี้แทน สาม ระเบียบนี้ใช้บังคับแก่ส่วนราชการ ถ้าส่วนราชการใดมีความจำเป็นจะปฏิบัติงานสารบรรณนอกเหนือไปจากที่กำหนด ให้ทำความตกลงกับผู้รักษาการตามระเบียบ วงเล็บ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สี่ ถ้าระเบียบงานสารบรรณของระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ กำหนดวิธีปฏิบัติไว้เป็นอย่างอื่น ก็ให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายนั้น ห้า งานสารบรรณหมายถึง งานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร เริ่มตั้งแต่การจัดทำ การรับ การส่ง การเก็บรักษา การยืม จนถึงการทำลาย หก หนังสือ หมายความว่า หนังสือราชการ เจ็ด อิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่า การประยุกต์ใช้วิธีทางอิเล็กตรอน ไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือวิธีอื่นใด ลักษณะคล้ายกัน และให้หมายถึง การประยุกต์ใช้วิธีการทางแสง วิธีการทางแม่เหล็ก หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้วิธีการต่างๆ เช่นว่านั้น แปด ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่า การรับส่งข้อมูลข่าวสาร หรือหนังสือผ่านระบบสื่อสาร ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เก้า ส่วนราชการ หมายความว่า กระทรวง ทบวง กรม สำนักงาน หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ ทั้งในส่วนราชการ บริหารส่วนกลาง บริหารราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น หรือในต่างประเทศ และให้หมายความถึงคณะกรรมการด้วย สิบ คณะกรรมการ หมายความว่า คณะบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการให้ปฏิบัติงานในเรื่องใดๆ และให้หมายความถึง คณะอนุกรรมการ คณะทำงาน หรือคณะบุคคลอื่น ที่ปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกัน สิบเอ็ด ให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ ให้มีอำนาจ หนึ่ง ตีความและวินิจฉัยปัญหา เกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้ สอง แก้ไขเพิ่มเติมภาคผนวก สาม จัดทำคำอธิบาย การตีความวินิจฉัยปัญหาแก้ไขเพิ่มเติมและจัดทำคำอธิบาย ปลัดสำนักนายกจะขอความเห็นจากคณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนาระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อประกอบให้มีหน้าที่ หนึ่ง ดำเนินการฝึกอบรมเกี่ยวกับงานสารบรรณ ชนิดของหนังสือ หนึ่ง หนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในทางราชการ ได้แก่ หนังสือที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการ หนึ่งจุดหนึ่ง หนังสือที่ส่วนราชการไปถึงหน่วยงานที่ไม่ใช่ส่วนราชการ เช่น สภาทนายความ บุคคลภายนอก หนึ่งจุดสอง หนังสือที่บุคคลภายนอก หน่วยที่ไม่ใช่ส่วนราชการ ไปถึงส่วนราชการ หนึ่งจุดสาม เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้น เพื่อเป็นหลักฐานในทางราชการ หนึ่งจุดสี่ เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้นตามกฎหมาย ระเบียบ หรือข้อบังคับ หนึ่งจุดห้า ข้อมูลข่าวสาร หรือหนังสือที่ได้รับจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ สอง หนังสือราชการมีหกชนิด หนึ่ง หนังสือภายนอก สอง หนังสือภายใน สาม หนังสือประทับตรา สี่ หนังสือสั่งการ ห้า หนังสือประชาสัมพันธ์ หก หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้น หรือรับไว้เป็นหลักฐานในทางราชการ หนังสือภายนอก คือหนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี โดยใช้กระดาษตราครุฑ เป็นหนังสือติดต่อระหว่างส่วนราชการ หรือส่วนราชการมีถึงหน่วยงานอื่นใดที่ไม่ใช่ส่วนราชการ หรือมีถึงบุคคลภายนอก โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ที่ ให้ลงรหัสตัวพยัญชนะ และเลขประจำของเจ้าของเรื่องทับ เลขทะเบียนหนังสือส่ง สำหรับหนังสือของคณะกรรมการ ให้กำหนดรหัสตัวพยัญชนะเพิ่มขึ้นได้ตามความจำเป็น สอง ส่วนราชการเจ้าของหนังสือ ให้ลงชื่อส่วนราชการ สถานที่ราชการ หรือคณะกรรมการ ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือนั้น และโดยปกติให้ลงที่ตั้งไว้ด้วย สาม วัน เดือน ปี ให้ลงตัวเลขของวันที่ ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกหนังสือ สี่ เรื่อง ให้ลงเรื่องย่อที่เป็นใจความสั้นที่สุดของหนังสือฉบับนั้น ถ้าเป็นหนังสือต่อเนื่องโดยปกติ ให้ลงเรื่องของหนังสือฉบับเดิม ห้า คำขึ้นต้น ให้ใช้คำขึ้นต้นตามฐานะของผู้รับหนังสือ แล้วลงตำแหน่งของผู้ที่หนังสือนั้นมีถึง หรือชื่อบุคคล ในกรณีที่มีตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ หก อ้างถึง วงเล็บ ถ้ามี ให้อ้างถึงหนังสือที่เคยมีติดต่อกัน เฉพาะหนังสือที่ส่วนราชการ ผู้รับหนังสือได้รับมาก่อนแล้ว จะจากส่วนราชการอื่นใดก็ตาม โดยให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือ และเลขที่หนังสือ วันที่ เดือน ปีพุทธศักราชของหนังสือนั้น การอ้างถึงให้อ้างถึงหนังสือฉบับสุดท้าย ที่ติดต่อกันเพียงฉบับเดียว เว้นแต่มีเรื่องอื่น ที่เป็นสาระสำคัญ ต้องนำมาพิจารณา จึงอ้างถึง หนังสือฉบับอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น โดยเฉพาะให้ทราบด้วย เจ็ด สิ่งที่ส่งมาด้วย วงเล็บถ้ามี ให้ลงชื่อสิ่งของ เอกสาร หรือบรรณสารที่ส่งไปพร้อมกับหนังสือนั้น ในกรณีไม่สามารถส่งไปในซองเดียวกันได้ ให้แจ้งด้วยว่าส่งไปในทางใด แปด ข้อความ ให้ลงสาระสำคัญของเรื่องให้ชัดเจน และเข้าใจง่าย หากมีความประสงค์หลายประการ ให้แยกเป็นข้อข้อ เก้า คำลงท้าย ใช้คำลงท้ายตามฐานะของผู้รับหนังสือนั้น สิบ ลงชื่อ ให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือ และให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อ สิบเอ็ด ตำแหน่ง ให้ลงตำแหน่งเจ้าของหนังสือ สิบสอง ส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง หรือหน่วยงานที่ออกหนังสือ ถ้าส่วนราชการที่ออกหนังสืออยู่ในระดับกระทรวงหรือทบวง ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ทั้งระดับกรมและกอง ถ้าส่วนราชการที่ออกหนังสืออยู่ในระดับกรมลงมา ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องเพียงระดับกอง หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ สิบสาม โทร ให้ลงหมายเลขโทรศัพท์ของส่วนราชการเจ้าของเรื่อง หรือหน่วยงานที่ออกหนังสือ หรือหมายเลขภายในตู้สาขา ถ้ามี ไว้ด้วย โทรสาร ให้ลงหมายเลขโทรสารของส่วนราชการเจ้าของเรื่อง หรือหน่วยงานที่ออกหนังสือต่อจากหมายเลขโทรศัพท์ สิบสี่ สำเนาส่ง ถ้ามี ในกรณีที่ผู้ส่งจัดทำสำเนาส่งไปให้ส่วนราชการ หรือบุคคลอื่นทราบ และประสงค์จะให้ผู้รับทราบ ว่าได้มีการส่งสำเนาไปให้ผู้ใดแล้ว ให้พิมพ์ชื่อเต็ม หรือชื่อย่อของส่วนราชการ หรือชื่อบุคคลที่ส่งสำเนาไปให้ เพื่อให้เป็นที่เข้าใจ ระหว่างผู้ส่งและผู้รับ ถ้าหากมีรายชื่อที่ส่งมาก ให้พิมพ์ว่าส่งไปตามรายชื่อที่แนบ และแนบรายชื่อไปด้วย หนังสือภายใน คือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อภายในกระทรวง ทบวง กรม หรือจังหวัดเดียวกัน ใช้กระดาษบันทึกข้อความ มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ส่วนราชการ ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง หรือหน่วยงานที่ออกหนังสือ โดยมีรายละเอียดพอสมควร ถ้าเป็นส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ทั้งระดับกรมและกอง ถ้าส่วนราชการอยู่ระดับต่ำกว่ากรมลงมา ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องเพียงระดับกอง หรือถ้าต่ำกว่ากรม ให้ลงส่วนราชการเจ้าของเรื่อง พร้อมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ ถ้ามี สอง ที่ วงเล็บ ลงรหัสตัวพยัญชนะและตัวเลขประจำของเจ้าของเรื่อง ทับ เลขทะเบียนหนังสือส่ง ถ้าเป็นหนังสือของคณะกรรมการ กำหนดพยัญชนะเพิ่มขึ้นได้ สาม วันที่ ตัวเลขวันที่ชื่อเต็มของเดือน ตัวเลขปีพุทธศักราช สี่ เรื่อง ย่อใจความสั้นที่สุด ถ้าเป็นหนังสือต่อเนื่อง ให้ลงเรื่องของหนังสือฉบับเดิม ห้า คำขึ้นต้น ตามฐานะผู้รับ หก ข้อความ สาระสำคัญ ชัดเจน เข้าใจง่าย ถ้ามีความประสงค์หลายประการ ให้แยกเป็นข้อๆ และถ้ามีการอ้างถึง หรือสิ่งที่ส่งมาด้วย ให้ระบุในข้อนี้ เจ็ด ลงชื่อและตำแหน่ง หากกระทรวง ทบวง กรม หรือจังหวัดใด ต้องการกำหนดแผนการเรียนโดยเฉพาะ ก็ทำได้ หนังสือประทับตรา คือ หนังสือที่ใช้ประทับตรา แทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับกอง หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป เป็นผู้รับผิดชอบลงชื่อย่อกำกับตรา หนังสือประทับตราใช้ได้กับ หนึ่ง ส่วนราชการกับส่วนราชการ สอง ส่วนราชการกับบุคคลภายนอก ใช้ได้เฉพาะกรณีไม่ใช่เรื่องสำคัญ ได้แก่ สองจุดหนึ่ง ขอรายละเอียดเพิ่มเติม สองจุดสอง การส่งสำเนาหนังสือ สิ่งของ เอกสาร หรือบรรณสาร สองจุดสาม การตอบรับทราบที่ไม่เกี่ยวกับราชการสำคัญ หรือการเงิน สองจุดสี่ การแจ้งผลงานที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทราบ สองจุดห้า การเตือนเรื่องที่ค้าง สองจุดหก เรื่องซึ่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปกำหนด โดยทำเป็นคำสั่ง วงเล็บให้ใช้หนังสือประทับตรา รายละเอียดของหนังสือประทับตรา หนึ่ง ที่ สอง ถึง สาม ข้อความ สี่ ชื่อส่วนราชการที่ออกหนังสือ ห้า ตราชื่อส่วนราชการประทับด้วยหมึกแดง และให้ผู้รับผิดชอบลงชื่อย่อกำกับตรา หก วันเดือนปี เจ็ด ส่วนราชการเจ้าของเรื่อง แปด โทร หรือที่ตั้ง วงเล็บ ถ้าไม่มีโทร ให้ลงที่ตั้งส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ลงที่อยู่ตามความจำเป็น รวมทั้งแขวง และไปรษณีย์ วงเล็บถ้ามี และให้ลงโทรสารต่อจากเบอร์โทร เหมือนหนังสือภายนอก หนังสือสั่งการมีสามชนิด คือ คำสั่ง ระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง คือบรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการ ให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมาย ระเบียบ คือบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจหน้าที่ได้วางไว้ โดยจะอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ ข้อบังคับ คือ บรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจหน้าที่กำหนดให้ใช้ โดยอาศัยอำนาจกฎหมายที่บัญญัติให้ การลงรายละเอียดข้อของระเบียบหรือข้อบังคับ หนึ่ง ให้เรียงข้อความที่จะใช้เป็นระเบียบหรือข้อบังคับ สอง ให้ข้อที่หนึ่งเป็นชื่อของระเบียบหรือข้อบังคับ สาม ให้ข้อที่สองเป็นวันใช้บังคับ กำหนดว่าให้ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด สี่ ข้อสุดท้ายเป็นข้อผู้รักษาการ ถ้าระเบียบหรือข้อบังคับใดมีมากข้อหรือหลายเรื่อง จะแบ่งเป็นหมวดก็ได้ โดยให้ย้ายข้อผู้รักษาการไปเป็นข้อสุดท้ายก่อนจะขึ้นหมวดหนึ่ง หนังสือประชาสัมพันธ์ มีสามชนิดได้แก่ ประกาศ แถลงการณ์ และข่าว ประกาศคือบรรดาข้อความที่ทางราชการประกาศ หรือชี้แจงให้ทราบ หรือแนะแนวทางปฏิบัติ แถลงการณ์ คือบรรดาข้อความที่ทางราชการแถลง เพื่อทำความเข้าใจในกิจการของทางราชการ หรือเหตุการณ์ หรือกรณีใดๆ ให้ทราบชัดเจนโดยทั่วกัน ข่าว คือ บรรดาข้อความที่ทางราชการเห็นสมควรเผยแพร่ให้ทราบ หนังสือที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้น หรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการ คือ หนังสือ